โอเคครับ ก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ตอนนี้เราอยู่ในเกมโยกังกันโอเคปะ ก็ยังไงล่ะ ผมก็ลงสุสานนะ ก็เราจะมาลุ้นกัน เนื่องจากเข้าเกมก็ตกใจนิดหน่อยนะ เนื่องจากตัวนักธนูหญิง โดนแฮ็กคุมกับ เงินไป ก็หมดไปประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณแต่คลุมนั้นก็ซื้อมาถูกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านก็ประมาณ สองร้อยกว่าล้านนะ ก็เพราะเงินเจ็ดสิบกว่าล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบก็เออสองร้อยกว่า สองร้อยยี่สิบกว่า เอ็ม ประมาณนั้น อืม แต่ของอื่นมันก็ไม่แฮกไปนะครับ มันเป็นการแฮกยังไงไม่รู้ หรือว่าใครเอาไป ครับ ก็เอาบอสตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะมาหาของสุสานแล้วทำไมไม่ไม่มีของสุสานตกครับ ก็ของที่ตกก็มีเพียงแค่ หินกับกล่องเท่านั้นเอง โอเค เปิดสามจอผมก็ให้ตัวดาบตัวเดียวเนี่ยเป็นผู้เก็บ โอเคปะ นะเก็บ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  อยากจะรู้ว่าได้อะไรบ้างครับ มันจะมีอะไรให้ระทึกมั่ง ที่เห็นก็มีแต่หิน หินอะไรวะ หินโยกัง โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กล้วยปิ้ง กล้วยหมกลืม โอ้โห อ่ะ โอเค เปิดกล่องหมดแล้วได้แต่หินกับยาแน่นอนครับ อ่า มีอะไรมีค่ามั่ง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้ของแต่ละชิ้นแม่งเอ้ย ขายไม่ค่อยได้เลยครับ ก็ได้หินโยมาสองก้อน โอเค สองก้อนนี้แหละ อ่ะ คันแปด คันเจ็ด โอเค ที่เหลือก็แม่งเน่าทั้งหมดนะครับ โคตรกากจริงๆครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ผมลงแค่ชั้นหนึ่งก็แล้วกัน โอเค บ๊ายบายครับผม